องคือได้เยอะมากนะสำหรับหนึ่งที่นะเธอสำหรับหนึ่งอิ่มเราอะเออเทลงถ้วยแล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะ ทุกคนแช่ประมาณสิบยี่สิบนาทีเนาะแช่แล้วมันก็จะฟูขึ้นมาแบบนี้เธอได้เยอะมากนะหนึ่งห่ออะ เออได้เยอะมากนะคุณผู้ชม อ่ะแช่ไว้พอมันฟูแล้วปุ๊บก็เอามาต้มน้ำเธอเอามาต้มแบบสะดุ้งสะดุ้งอ่ะ เออไม่ต้องต้มนานนะเธอ อ่าต้มน้ำเสร็จเนาะพอต้มน้ำเสร็จเธอก็เอาไปกรองเอาไปกรองไปล้าง อ่ากรองแหม่เอาคือต้มดน <laughs> โอเคเอาไปกรองออกเนาะกรองออกแล้วก็ไปล้างน้ำสะอาดนะเธอเอาไปน็อกน้ำเย็นน่ะเออล้างสักหนึ่งถึงสองน้ำเพื่อความสะอาดอนามัยของเราเนาะล้างเสร็จก็เทลงหม้อเลยค่ะ <coughs> เทลงหม้อเลยค่ะคุณผู้ชมอ่าแล้วก็ปรุงนะคะปรุงด้วยกระเทียมสับน้ำตาลนิดหน่อยเนาะอันนี้คือส่วนตัวนะชอบแบบนี้แล้วก็ใส่อ่าผงนัวไม่ใช่สิรสดีนิดหน่อยเนาะกรุบกรีบ อ่าแล้วก็อ่าใส่ซีอิ๊วขาวเธอ ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็เป็นเขาเรียกอะไรซอสเปรี้ยวของจีนอะเป็นซีอิ๊วเปรี้ยวๆอ่ะเออของจีนแล้วก็จะใส่อ่า เอียงก็เขาเอิญน้ำมันงา ใส่น้ำมันงาลงไปด้วยนะคะคุณผู้ชมเพื่อความหอมเนาะน้ำมันงาแล้วก็อ่าใส่พริก พริกน้ำมันพริกของจีนอ่ะเออน้ำมันพริกถ้าหาไม่ได้ก็ไปหาซื้อตามแมคโครโลตัสนะเผื่อมีนะใส่น้ำมันพริกลงไปอ่าน้ำมันพริกยังไม่มาอ่านี่ใส่น้ำมันพริกลงไปจ้า โคเลโคเลเข้ากันเธอคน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  อันนี้เรื่องปรุงเรื่องยำนี่คือตามใจฉันได้เลยนะยำแบบไทยแบบลาวแบบอีสานได้หมดอันนี้ทำแบบจีนให้ดูเนาะโคเลโคเลแบบนี้ลงไปค่ะคนให้เข้ากันอืมโคเลโคเลโคเลเนาะอ่าเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันค่ะไปเทลงจานเนาะไปตักลงจานเลยเอาตักลงจานสิอ่าตักใส่จานแล้วก็โรยด้วยงาขาวนะเธอเพิ่มความหอมเนาะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยเธออันนี้คือแบบจีนนะเธอจะไปยำแบบไทยแบบอะไรก็ได้ตามนั้นเลยจ้า